สวัสดีทุกท่านที่เป็นชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ การเดินทางของดาวราหูในวันที่ 30 มีนาคม 2565 ดาวราหูเป็นดาวประจำตัวของคุณค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุม ราศีกุมคือคนเกิดกลางเดือนกุมภาพันธ์จนถึงกลางเดือนมีนาคม ไม่สามารถระบุวันที่ที่แน่ชัดได้นะคะ ว่ากลางเดือนมันเริ่มวันที่เท่าไหร่ ส่วนลัคนาได้จากการเอาวันเดือนปีและเวลาเกิดเข้ามาคำนวณค่ะ การที่ดาวราหูซึ่งเป็นดาวประจำชีวิตของคุณเข้าสู่เรือนภพสหัชชะ สหัชชะคืออะไร การเดินทาง การติดต่อ การเจรจาการประสานงาน การเป็นนายหน้าเป็นตัวแทน การประชุม การสัมมนา หรือแม้แต่การที่คุณจะเข้าสู่สังคม ถ้าเป็นบุคคลก็คือญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะคะ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูง แล้วการที่ดาวราหูยกเข้าสู่ราศีเมษ มันได้คู่ธาตุลมตามหลักโหราศาสตร์ไทย มันจะส่งเสริมให้พลังดาวราหูของคุณโลดแล่นมากยิ่งขึ้นสำหรับท่านที่อยากจะเจริญเติบโต เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาดาวราหู ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีของคุณเข้าสู่เรือนภพพันธุ ซึ่งมีตำแหน่งที่อ่อนด้อยมาก ตั้งแต่วันที่ 10 กันยายน 63 จนถึงวันที่ 30 มีนาคม 65 เมื่อดาวราหูขยับเข้าสู่เรือนภพที่ดี แล้วก็ส่งเสริมธาตุซึ่งกันและกัน มันจะส่งเสริมให้คุณ มีโอกาส อย่าใช้คำว่าเจริญเติบโตนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันอยู่ที่พื้นดวงของส่วนบุคคลด้วยว่าคุณจะเจริญเติบโต คุณจะไปหนทางใดในชีวิตของคุณ ดาวราหูคือดาวต่างชาติต่างภาษา ดาวไอที ดาวออนไลน์ สมมติคนที่จะเริ่มค้าขายออนไลน์ เมื่อดาวราหูเข้าสู่ราศีเมษตั้งแต่วันที่ 30 มีนาคม 2565 ขอให้คุณขยับแล้วก็คิดแล้วก็ลงมือได้เลย นะคะสำหรับใครที่จะเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศจะใกล้จะไกลก็แล้วแต่คุณเริ่มวางแผนได้เลย นะคะ คุณเริ่มวางแผนได้เลย แล้วการที่ในอนาคตใกล้ๆกันดาวพฤหัสบดีดาวหน้าที่ตำแหน่งการงานการเงินโอ้ครอบครัวอะไรอะไรก็รู้สึกว่าจะเข้ามาเป็นโอกาสของคนชาวราศีกุมลัคนากุมค่อนข้างมาก ที่จะมีเกณฑ์โดดเด่นยกเว้น ดาวเสาร์ ยังสถิตอยู่ในเรือนวินาศของคุณอยู่ ยังมีหอกข้างแคร่ ดังนั้นถ้ามองว่าโอ้เราคิดเราหวังอุ้ยการเงินการงานโอ้เราจะทำมาหากินจะติดต่อจะออกสู่สังคมได้ละจะขยายกิจการได้ละจะขยายตลาดได้ละ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นดาวเสาร์ตัวหดอัดยังอยู่วินาศดาวเสาร์คือหนี้กรรมหนี้เวรด้วยการลงทุนในครั้งนี้การเดินทางในครั้งนี้หรือการที่คุณจะทำอะไรในครั้งนี้เมื่อดาวราหูขยับในวันที่ 30 มีนาคม 2565 ก็ยังต้องระมัดระวังอยู่นะคะยังต้องระมัดระวังอยู่มันสุ่มเสี่ยงหรือไม่ว่าเอ้ยถ้าเราลงทุนไปแล้วมันจะรอดตลอดรอดฝั่งแต่อย่างน้อยเอาละนะ <laughs> อย่างน้อย ดาวราหูซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณก็ขยับละ ดาวการเงินรายได้ของคุณตำแหน่งงานของคุณก็ขยับละ ก็เป็นช่วงที่ดีที่จะลุยจะสร้าง จะลุยจะสร้างจะทำอะไรก็แล้วแต่ นะคะจะทำอะไรก็แล้วแต่แต่มันจะไปทำเรื่องอะไรล่ะ คุณกำลังจะไปโดดเด่นเรื่องอะไรล่ะ คุณกำลังจะไปสร้างไปติดต่อไปเจรจาเรื่องใดล่ะเดี๋ยวเรามาดูที่รายวันกัน คนเกิดวันอาทิตย์ ดาวอังคาร ทักษาเดชดาวประจำตัวของคุณทักษามนตรีมนตรีก็คือการเจริญเติบโต นะคะคนเกิดวันอาทิตย์ชาวราศีกุมลัคนากุมก็เรียกว่าคุณเป็นคนที่มากบารมี เมื่อดาวราหูขยับในวันที่30มีนาคม65โอกาสที่คุณ จะเจริญเติบโต จะโดดเด่น จะมีพลังอำนาจมากยิ่งขึ้น หรือ ถ้าสมมติบางท่านที่รอคอยงานอยู่ มีโอกาสที่จะได้ตำแหน่งงานที่ใหญ่ขึ้น เพราะเชื้อสายของคุณคือผู้มากบารมีผู้เป็นใหญ่ที่คุมกองทัพดังนั้นเมื่อดาวราหูดาวประจำตัวของคุณขยับโอกาสที่คุณจะได้รับคำสั่งหรือมีโอกาสที่คุณจะได้ สังคม ที่มติ ของที่ประชุมจะนำพาให้คุณโดดเด่นประสบความสำเร็จในเรื่องการงานพอสมควรค่ะ คนเกิดวันจันทร์คนเกิดวันจันทร์เนี่ยดาวราหูทักษะอุตสาหะเป็นคนที่มีความเพียรพยายามในการสร้างเนื้อสร้างตัวและเป็นคู่เครดิตคู่หมุนเงินพอสมควรคนเกิดวันจันทร์ราศีกุมลัคนากุมคุณต้องระมัดระวังการเงินการหารายได้ของคุณเลยนะคะ โอกาสที่คุณถ้าดวงคุณติดลบโอกาสที่คุณจะพังหรือชีวิตคุณจะติดลบเป็นหลักล้านหลัก10ล้าน100ล้านเนี่ยมันมีโอกาสสูงมากถ้าคุณใช้ชีวิตด้วยความประมาทเพราะว่าชีวิตของคุณเป็นนักหมุนเงินเป็นนักเครดิตหมุนเงินให้เป็น หาเครดิตให้ได้หรือแม้แต่บริหารจัดการเรื่องเครดิตให้เป็นชีวิตโอกาสที่จะติดลบก็ยาก การที่ดาวราหูดาวประจำตัวของคุณเข้าสู่เรือนภพสหัชชะคุณกำลังจะออกสู่สังคม คุณกำลังจะนำงานนำบางสิ่งบางอย่างออกสู่สังคมแล้วดาวอังคารเจ้าเรือนสหัชชะคือทักษะอายุก็เรียกว่าปริมาณที่คุณจะขยายกิจการขยายชีวิตของคุณขยายอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตของคุณมันจะเป็นปริมาณที่มาก คนเกิดวันอังคารคนเกิดวันอังคารดาวพฤหัสบดีทักษะสีเป็นต่อเพื่อนเลยค่ะ เป็นต่อเพื่อนยังไงเพราะดาวทักษะสีคือสิริมงคลโชคลาภการเงินการทองแม้แต่ลาภลอยลาภอะไรก็แล้วแต่เนี่ยค่ะเข้าบ้านตนเองในรอบหลายสิบปีและก็ท่านเดินตำแหน่งค่อนข้างจะมั่นคงแข็งแรงมากกว่าหลายๆปีที่ผ่านมาคุณเป็นต่อเพื่อนเลยแต่ คนเกิดวันอังคารชาวราศีกุมลัคนากุมคุณต้องระมัดระวัง เวลาคุณ ทำอะไรก็แล้วแต่คุณจะได้มากมายก่ายกองจนทำให้คุณเหลิง ที่ผ่านมาบางคนก็คงเหลิงไปแล้วค่ะ ก็คงจะได้รับบทเรียนพอสมควร แต่ด้วยการ มาของดาวพฤหัสบดีในครั้งนี้เรียกว่าเป็นโอกาสอันดีที่คุณจะสร้างเงินสร้างรายได้สร้างโชคสร้างสิริมงคลให้เกิดขึ้นกับชีวิตในอีกรอบหนึ่งเลย นะคะคนเกิดแต่ความสำเร็จนั้นมันอยู่ที่คุณ มันไม่ได้อยู่ที่คนอื่นมันอยู่ที่คุณคนเดียวคุณจะต้องบริหารจัดการชีวิตให้เป็น คนเกิดวันพุธกลางวัน คนเกิดวันพุธกลางวันเนี่ยค่ะดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีกุมของคุณคือดาวราหูทักษาสีคุณตกไปในบ่อเงินบ่อทองบ่อสิริมงคลบ่อโชคบ่อลาภแต่คนเกิดวันพุธกลางวันคนเกิดวันพุธกลางวันดาวราหูคือธาตุลม ธาตุลมแล้วของไม่แน่ของไม่เที่ยงของปลอม ดังนั้นบางท่านก็คงจะรุ่งเรืองร่ำรวยรุ่งโรจน์อยู่บางช่วงแล้วคำว่าธาตุลมมันก็ฟึบหายไปกับตาได้ แล้วก็การที่ดาวราหูยกเข้าสู่ราศีพฤษภตั้งแต่ 10 กันยายน 63 จนถึงวันที่ 30 มีนาคม 65 คุณอยู่ในช่วงชะตาชีวิตที่ตกต่ำพอสมควรแต่ดาวการเงินของคุณดาวประจำตัวของคุณขยับแล้วค่ะ ขยับแล้วถ้าคุณจะเกิดการติดต่อเจรจาหรือบางท่านถ้ามีหนี้สินกับสถาบันการเงินอยู่ ก็ไปเคลียร์ซะไปรีไฟแนนซ์ซะหรือบางคนก็อยากจะกู้ก็กู้ได้เลยค่ะ <laughs> หนี้สินมาแล้วค่ะ แบงก์จะอนุมัติสถาบันการเงินจะอนุมัติคุณได้ง่ายมาก คนเกิดวันพฤหัสบดีคนเกิดวันพฤหัสบดีมันมีปัญหาตรงที่ดาวเสาร์ทักษากาลกินีเจ้ากรรมนายเวรซึ่งอยู่ข้างหลังเนี่ยค่ะ ซึ่งคอยเสียดแทงคุณอยู่เนี่ยกรรมเก่ากำลังคอยเสียดแทงคุณอยู่แต่ด้วยดาวราหูทักษะอายุของคุณขยับละความทรงอยู่ของคุณเริ่มแข็งแรงขึ้นประกอบกับดาวราหูทักษะอุตสาหะมันอยู่ที่ความเพียรพยายามที่คุณจะมุ่งมั่นและฝ่าฟันแล้วก็ต่อสู้กับโชคชะตาที่ผ่านมาปี2ปีนี้นะคะดาวประจำตัวคุณดาวพฤหัสบดีท่านก็เข้าสู่ในที่แข็งแรงคุณพร้อมที่จะลุยสร้างงานสร้างเงินสร้างครอบครัวสำหรับคนโสดมีโอกาสมีลูกมีหลานมีบุตรบริวารเลยทีเดียว คนเกิดวันศุกร์คนเกิดวันศุกร์ ปัญหาของคนเกิดวันศุกร์คือลัคนาราศีของคุณสถิตอยู่เรือนภพกาลกินี ในบรรดา12ช่องคนเกิดวันศุกร์ถ้าลัคนาหรือราศีตกราศีกุมเนี่ยค่ะก็เรียกว่า เรือนลัคนาเรือนราศีของเราตกไปใน พูดให้เห็นภาพคือบ่อขยะ ชีวิตคุณไม่ได้สวยหรูแม้คุณจะเฟื่องฟูช่วงหนึ่งเพราะว่าคู่ดาวศุกร์กับดาวราหูเป็นคู่โชคเสน่หา เวลาที่คุณเกิดโชคมันจะมากมายมหาศาลแต่คุณสถิตอยู่ในเรือนที่ไม่สมบูรณ์พร้อมผุพังหรืออะไรก็แล้วแต่ที่สักวันหนึ่งคุณจะต้องโดนถ้าลมเพลมพัดหรือปัญหาอุปสรรคเข้ามาทำให้คุณล้มได้ง่าย บางท่านที่เกิดบางวันศุกร์ราศีกุมลัคนากุมขอให้ใช้ชีวิตด้วยความ ไม่ประมาทนะคะ การที่ดาวราหู ดาวทักษากาลกินีซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณเข้าสู่เรือนภพสหัชชะ บางท่านก็คงจะมีปัญหาในเรื่องของการติดต่อการเซ็นสัญญาการเจรจา การติดต่อการเซ็นสัญญาการเป็นนายหน้าเป็นตัวแทนหรือแม้แต่คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่การขยับขยายชีวิตเพื่อหาเงินหาทองดาวอังคารทักษาสี ปัญหาอุปสรรคตกไปในบ่อการเงินการทอง ก็เรียกว่า ช่วงที่คุณกำลังจะสร้างเนื้อสร้างตัว ดาวเสาร์ทักษะอุตสาหะคือการงานที่คุณกำลังคิดอยู่เนี่ยว่าจะลงทุนเนี่ยค่ะ หาจังหวะให้ดี อย่างน้อยดาวพฤหัสบดีทักษะมนตรีมนตรีก็คือการช่วยเหลือเกื้อกูลหรือแม้แต่การขยายการเงินรายได้ของคุณเนี่ยค่ะ อย่างน้อยถ้าคุณจะลงทุนอะไรอยู่ดูลู่ดูทางให้ดีนะคะ ดูลู่ดูทางให้ดี มันอาจจะมีปัญหาในระหว่างทาง มันอาจจะมีปัญหาในระหว่างทางได้ การลงทุนอะไรก็แล้วแต่คิดให้รอบคอบหน่อย ดาวราหูคือความโลภ ดาวราหูคือความโลภขอให้ระมัดระวังความโลภถ้าคุณไม่โลภคุณลงทุนครั้งนี้ คุณจะเรียกว่ายังชีพไปเรื่อยๆโน่นนี่นั่น ก็ โอกาสที่จะรอดปลอดภัยจากศัตรูอันตรายหรือปัญหาอุปสรรคก็เป็นไปได้เยอะพอสมควร คนเกิดวันเสาร์คนเกิดวันเสาร์ดาวอังคารทักษะมนตรีมนตรีคือผู้ช่วยเหลือเกื้อกูล คือการขยายหรือกิจการอะไรก็แล้วแต่ที่จะทำพาให้เจริญเติบโต ดาวราหูทักษะเดชคุณเป็นคนเกิดวันเสาร์ ราศีกุมลัคนากุม คุณเป็นคนที่มากบารมี คุณจะโดดเด่นในวงสังคม คุณจะเป็นที่รู้จักในวงสังคม คุณเป็นฝ่ายมาเฟียเลยนะคะ คุณเป็นฝ่ายมาเฟียเลย คุณโอ้ทุกคนก็รู้จักคุณ แต่ถามว่าการที่ดาวราหูซึ่งเป็นดาวทักษะเดชอำนาจวาสนาบารมีเข้าสู่เรือนภพสหัชชะ คุณจะมีเกณฑ์การขยายชีวิตมากยิ่งขึ้น นะคะอำนาจวาสนาบารมี ถ้าเป็นเด็กก็อาจจะได้เป็นประธานนักเรียน <laughs> ประมาณนี้ถ้าเป็นเด็กในวัยเรียนวัยศึกษา ถ้าเป็นคนที่วัยทำงานแล้วการงานของคุณก็จะเจริญเติบโตขึ้น แต่ดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาววันเกิดของคุณสถิตเรือนภพวินาศคุณอย่าหวัง ถ้าคุณหวังมันจะไม่ได้คำว่าวินาศก็คือถูกกดทับ ถูกกดดันคำว่าวินาศก็คือความลึกลับเร้นลับหรือไม่เปิดเผย ดังนั้นถ้าคุณจะซุ่มทำอะไรสำหรับคนเกิดวันเสาร์ราศีกุมลัคนากุม คุณซุ่มไปก่อนนะคะ คุณซุ่มไปก่อน เดี๋ยวพอมีโอกาสแล้วค่อยดำเนินการหรือเปิดเผยหรือแม้แต่โชว์ ให้สังคมได้รับรู้ ดังนั้นมันก็อาจจะรอดปลอดภัยทำให้ชีวิตของคุณเจริญเติบโตได้ในระดับหนึ่ง คนเกิดวันพุธราหู คนเกิดวันพุธราหูลัคนาราศีกุมเป็นดาวเศรษฐีสองเด้ง ช่วงหนึ่งที่คุณรุ่งเรืองเนี่ยค่ะ มันจะทำให้คุณโอ้โหโดดเด่นโด่งดังมากมายเลย แต่อิทธิพลของดาวราหูคือดาวผู้ที่ทำกรรมมาพอสมควร ดังนั้น เวลาคุณขึ้นคุณขึ้น2เท่า เวลาคุณลงคุณลง2เท่าเช่นกัน ก็เรียกว่าคุณเป็นชีวิตที่โหแบบ ขึ้นสุดขั้วแล้วก็ติดลบสุดติ่งอะไรประมาณนี้แต่การที่ดาวราหูขยับเข้าสู่เรือนภพสหัชชะ แล้วก็ดาวราศีเมษคือธาตุไฟ ส่งเสริมให้พลังของคุณคุกรุ่นที่จะต่อสู้ชีวิตอีกทีหนึ่งแล้วก็พร้อมที่จะขยายชีวิต แล้วดาวเสาร์ทักษะมนตรีอย่างน้อยคำว่ามนตรีเนี่ยค่ะ เหมือน เหมือนการเจริญเติบโตดาวเสาร์คือกิ่งก้านสาขาของต้นไม้คุณก็คงจะแอบซุ่มทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ที่ผ่านมาปี2ปี แต่ว่ามันยังไม่ได้โอกาสพอดาวราหูขยับเข้าราศีเมษในวันที่30มีนาคม2565คุณก็อาจจะหาลู่ทางหรือคงจะขยายกิจการ ได้ดีพอสมควร แล้วก็ดาวพฤหัสบดี มันมีปัญหาหนักไหมก็คือดาวกาลกินีก็คือเรื่องของ ถ้ามองในแง่บวกดาวกาลกินีทั้งหลายนะคะคือการแก้ไขคือการปรับปรุงคือการเปลี่ยนแปลงคือการทำของเสียให้เป็นของดีถ้าใครที่มีธุรกิจที่ เรียกว่าธุรกิจแบบไหนอะธุรกิจสีดำไหมคนเกิด วันพุธราหูลัคนาราศีกุมธุรกิจสีดำเนี่ยค่ะ คุณก็คงต้องเล่นใต้โต๊ะใต้ดินพอสมควรสำหรับใครที่อยู่ในข่ายดูแล take care หรือเยียวยาผู้คน ชีวิตก็ไอการเยียวยาการดูแล take care ผู้คนก็จะเป็นบ่อสร้างเงินสร้างรายได้ให้คุณมากมายทีเดียวตอนที่ดาวพฤหัสบดีเข้าสู่ราศีมีนนะคะในวันไล่เลี่ยกันคือ8เมษายน65แล้วก็อยู่จนถึงเมษายน2566ถ้าใครตกงานอยู่ สำหรับคนเกิดวันพุธราหูชาวราศีกุมลัคนากุม คุณไปเรียนอะไรก็ได้ที่เป็นการเยียวยาดูแล take care ผู้คนค่ะ หรือแม้แต่การเป็นที่ปรึกษาคำว่าเป็นที่ปรึกษาเนี่ยคุณต้องเป็นที่ปรึกษาที่ ช่วยเข้าไปแก้ปัญหาให้กับผู้คน มันถึงจะถูกกับดวงเพราะว่าดาวการเงินของคุณคือดาวพฤหัสบดีทักษากาลกินีคือเราจะต้องทำงานไม่ปกติ เราเป็นคนที่ทำงานปกติขาวใสสะอาดเหมือนคนไม่ได้เราจะต้องทำของเสียให้เป็นของดีหรือแก้ไขปรับปรุงสิ่งที่ไม่ดีให้เป็นของดีให้ได้ถ้าใครตกงานอยู่แนะนำไปศึกษานะคะอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับการดูแล take care ผู้คนให้หนีปัญหาหรือแม้แต่ดาวราหูเป็นดาวหมอดูค่ะเป็นดาวนักพลังจิตถ้าคุณจะไปเรียนมายากลหรือไปเรียนหมอดูหรือไปเรียนแพทย์แผนไทยหรือไปปรับปรุงพัฒนาเปลี่ยนแปลงระบบอะไรก็ได้ให้มันเจริญเติบโตขึ้นหรือฝ่ายวิทยาศาสตร์ถ้าสมมุติว่าเอ้ยไอทีไหมอ่ะไอทีพวกนักซ่อมนักแก้นักอะไรที่เป็นเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ไหมหรือว่าเครื่องจักรเครื่องกลไหมที่เราไปเรียนการแก้ไขโดยเฉพาะเลยอย่างเงี้ยก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันอันนี้คือภาพรวมคร่าวๆของคนเกิดราศีกุมลัคนากุมการเดินทางของดาวราหูซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณขยับเข้าสู่เรือนภพสหัชชะในวันที่30มีนาคม2565ค่ะ